สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม nat doodee Channel นะครับ เราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อไปถึงจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ของพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ แล้วก็บริเวณทะเลของจังหวัดกระบี่นะครับ การเดินทางมาที่นี่นะครับ บริเวณจุดนี้จะห่างจากตัวเมือง ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสัก สี่สิบ นาทีนะครับ สี่สิบ นาทีถ้ามารถส่วนตัวนะครับ ขับรถจนกระทั่งมาถึงที่ทำการเนี่ย สะดวกสบายนะครับ ทางเป็นยางลาดยางอย่างดีนะครับ พอเข้ามาถึงก็จะมีที่ทำการ ก็มีอาคารอยู่ประมาณ สองสาม หลังนะครับ รวมทั้งจะมีป้อม ก็มาติดต่อก็จะมีเจ้าที่คอยให้รายละเอียด ก่อนที่จะเข้าก็จะมีการให้รายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ ให้ทำการลงทะเบียน นักท่องเที่ยวก็ลงทะเบียนนะครับ ก็จะลงหมายเลขทะเบียนรถ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรติดต่อจำนวนคนที่จะเดินเข้า แล้วก็เวลาเข้านะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้รายละเอียดรวมทั้งบอกเส้นทางว่าการเดินทางเดินขึ้นไปต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ให้ถ่ายรูปหรือว่าจดเบอร์เจ้าหน้าที่ไว้นะครับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุก็จะได้ติดต่อให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปช่วยนะครับ เจ้าหน้าที่จะให้รายละเอียดว่าการเดินขึ้นและลงจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ประมาณ สี่ ชั่วโมงทางเดินก็จะเป็นทางลูกรังประมาณแบบนี้นะครับ ทางก็จะเป็นลักษณะนี้เดินทางไปตลอดเส้นทางนะครับ ก่อนที่จะขึ้นก็ต้องเตรียมน้ำดื่มนะครับ เราก็ต้องเตรียมน้ำดื่มไปด้วยนะครับ ของผมนี่ก็เตรียมมาแล้วนะครับ และท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำหลังจากที่ลงทะเบียนที่ที่ทำการเรียบร้อย บริเวณด้านหลังที่ทำการด้านหลังป้อมนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ เพียงพอแล้วก็สะอาดสะดวกสบายนะครับ ก็เข้าได้นะครับ พื้นที่ของเขาหงอนนาคนี้นะครับ จะอยู่ในพื้นที่ของบ้านเกาะกวางนะครับ อยู่ตำบล Nong Thale อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในเมืองกระบี่นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าระยะทางที่เท่าที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะทางเท่าที่แสดงอยู่ตรงนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าขึ้นและลงเนี่ย รวมแล้วระยะทางก็ประมาณ สิบ กิโลนะครับ จะใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมง ไปกันเลยครับ โอ้ย เป็นไงครับ หน้าตา เหงื่อ โอ้ อะไร ช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกที่ขึ้นมา ทางนี้จะเป็น ทางที่ต้องไต่ระดับความสูงขึ้นมาตลอด จะมีจุดที่เป็นพื้นราบ ที่สามารถพักได้ก็ นิดๆหน่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นพื้นราบ พื้นราบใช่ไหม เราก็พอจะพักได้ แต่เหงื่อเต็มเลย แต่พักสักแป๊บ เดี๋ยวไปกันต่อครับ ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงก็จะมีคน ผ่านมาเป็นช่วงๆนะครับ ไปครับ และช่วงนี้ก็ จะเป็นการ เดินขึ้นทางบันไดนะครับ การเดินขึ้น ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆขึ้น เพราะบางช่วงที่ความชันกระชั้นชิด แล้วมีความชันแบบต่อเนื่องเนี่ย ถ้าเร่งจะให้ทันก็ ผมเองยังหายใจไม่ทันเลย นะครับ ถ้าบางท่าน ก็ค่อยๆขึ้น เพราะบางทีถ้าเร่งมากเผื่อหัวใจ สูบฉีดเลือดไม่ทัน เดี๋ยวอาจจะเป็นลมได้ ก็ค่อยๆเดินขึ้นเดินขึ้น บางทีก็พักเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณ ช่วงที่เป็นบันไดช่วงที่สอง แล้วมีจุดพัก ก็เลยขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ ถ้าคิดจะถอยก็ถอยไม่ได้แล้วครับ เราต้องไปให้สุด โอเคนะครับ เมื่อสักครู่เดินมานะครับ น่าจะเป็นรอยต่อของ เขาหรือว่าเนินลูกที่สอง ก็จะเป็น ทางเดินเรียบๆมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะครับ ระยะทางก็พอสมควร พอหลังจากตรงนั้นมา คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น เขาลูกอีกลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่า เป็นทางไต่ระดับขึ้นไป อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเดินพื้นราบมา พอดูเส้นทางแล้ว ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆขึ้นไป หลังจาก ที่เราเดินมานี้จะเป็นช่วงขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ขึ้นเขาตลอดนะครับ พอมา เส้นทางในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ มีจุดชมวิวทั้งสองข้าง แล้วก็ลักษณะการเดินเหมือน เดินบนสันเขาแล้วก็บริเวณหน้าผานะครับ ทางเดินก็ ไม่ถึงกับลำบากมากนะครับ ก็เป็นทางเดินเรียบๆ และในแต่ละจุดก็ จะมองเห็นวิว หมู่เกาะต่างๆ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เกาะแก่งทะเล อ่าว นะครับ ต้นมงต้นไม้สิ่งปลูกสร้างนี้ก็ จะเห็นวิวที่สวยงามมาก ครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณจุดชมวิวนะครับ เขาหงอนนาคนะครับ ตรงนี้เขียนว่าเป็นจุดชมวิวเขาหงอนนาคก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์เกาะแก่งต่างๆ รวมทั้งมีแผนภาพแล้วก็ มีรายละเอียดมีชื่อบอกด้วยนะครับว่า บริเวณจุดอ่าวเกาะแก่ง หรือว่าโขดหินต่างๆ มีชื่อว่าอะไรนะครับ ก็จะดูขณะที่เราชมวิวก็จะมีภาพประกอบไปด้วยนะครับ เนี่ย ทางขึ้นไปจุดต่อไปนี้ต้องปีนใช้โฟร์วิวนะครับ ขาสองข้างไม่พอต้องใช้มือด้วยครับ ไปครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็นจุดชมวิว ที่เป็น จุดไฮไลท์นะครับ ของเขาหงอนนาคนะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ กว้างกว่าจุดอื่นๆนะครับ จะเห็นเหมือนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิว มีจุดที่เป็นชะง่อนหิน อยู่ด้านหน้านะครับ จุดที่เป็นชะง่อนหินตรงนู้นนะครับ แต่ว่า ต้องถ่ายรูปจากอีกที่หนึ่งถึงจะเห็นจุดตรงนั้นนะครับ ใช้เวลาเดินทางขึ้นมาก็ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับ เกือบสองชั่วโมงพอดี แต่ก็คุ้มค่า กับ ความเหนื่อยนะครับ คุ้มค่ากับ การเดินทางมาถึงจุดจุดนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ที่ขึ้นมาชมจุดชมวิวบริเวณเขาหงอนนาคจังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนะครับ ก็หวังว่าการทำคลิปการเดินทางครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านที่กำลังหาข้อมูลว่าอยากเดินทางที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ชอบวิวทิวทัศน์แล้วขึ้นมาก็ได้หายเหนื่อยกับวิวธรรมชาติคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ แต่ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมของสุขภาพนิดนึง เพราะว่าระยะเวลาเดินขึ้นมาเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ เอ่อ เส้นทางระยะทางประมาณ สี่จุดห้า กิโลนะครับ ก็ได้เหงื่อแน่นอนนะครับ ไม่ว่าใครขึ้นมาก็ต้องได้เหงื่อ แต่ขึ้นมาแล้วก็คุ้มค่ากับการที่ต้องเดินทางขึ้นมานะครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็การทำคลิปครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำช่อง แล้วก็ทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้ชมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่ง ถ้าทางช่องของเรามีคลิปดีๆ ก็จะได้แจ้งไปให้ท่านทราบนะครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับมีธารน้ำอยู่บริเวณตอนใกล้ถึงอุทยานตัวที่ทำการนะครับ เล่นน้ำได้นะครับ